ศูนย์จำหน่าย ของฝากสินค้าโอทอป สินค้าพื้นบ้าน และศูนย์อาหาร ไปดูซิว่ามีอะไรบ้าง อันนี้เป็นสินค้าโอทอปของ จังหวัดพิษณุโลก โอ้ของ ของขายเยอะเลย อาหารการกิน เยอะแยะมากมาย
ในนี้อันนี้วันที่สอง
สินค้าโอทอป
ร้อยกว่านี่ เงิน
กล้วยกล้วย กล้วยตาก หมูยอ มะขาม เม็ดมะม่วง
เจอนะคะ
ครับ กล้วยเล็บมือนาง
ชิมได้นะ ลูกค้าชอบตัวไหนชิมได้นะครับ
ของกินเยอะแยะมากมาย โอ้ร้านใหญ่มากท่านผู้ชม แต่คนยังเดินน้อยอยู่เนาะวันนี้วันศุกร์ วันนี้วันศุกร์เสาร์อาทิตย์น่าจะคนเยอะกว่านี้
ถามได้นะจ๊ะสามอย่างร้อยค่ะ
ตอนนี้คนไม่ค่อยมีนะไม่ค่อยมีคนเดิน เงียบ
เอาไว้ก่อน
กุนจงกุนเชียง หนังปลาก็มีนะท่านผู้ชม หนังปลาห้าสิบบาท ข้าวเหนียวแดง มะพร้าวอ่อน ร้านเมี่ยงคำ ทำสดๆเลยท่านผู้ชม ทำสด ก็จะประมาณนี้นะท่านผู้ชม ของขบเคี้ยวสนงสแน็ค ถั่วต่างๆ เสื้อผ้าก็มี อันนี้เป็นเสื้อผ้ามือสอง เครื่องประดับตกแต่ง หยก กล้วยอบน้ำผึ้ง ของหอม มวยไทย ชุดเด็ก
ตาต้าพาเที่ยว เดินทางไปทั่วทุกทิวทัศน์ ก็อยากเจอสิ่งที่เหมือนใจเรา ดิ้นรนในแสงไฟสว่างสดใส ตาต้าพาเที่ยว ออกไปไม่ต้องรอเวลา ตาต้าพาเที่ยว เที่ยวจริงๆ ช้อปปิ้งอยู่สนั่น สุดหูสุดออก ตาต้าพาเที่ยว